สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดเราก็ยังดูงานอยู่เรื่อยๆนะคะนี่แอดก็จะไปช่วยคุณตาขนทรายนะส่วนทางสองคนโน่นก็ตัดเสาที่สอง ใส่หมวกก่อนตาเอ้ยเป็นลมแน่
เชือกมันฮะมือแตก
บ่มีพัตเตอร์บ่
อืม
เออใส่หมวกได้ตาเป็นลมแน่ มันตอนของนั่งแล้วมันคือโฮมฮะ
โอ้ยมันก็เช้าเมื่อยกับเฮานี่ล่ะ
มันก็พะโล้ดีหรอก เมื่อกี้ก็โฮมคู่กับตอนเขานั่งน่ะ
เชื่อมเล็กยังไงบัดนี้บอก ใส่แว่นแล้วบ่เห็นหุ่งนะ
เชื่อมกัน คอย
ต้องบอกว่าเขาไปจ้างเขาเขาไม่ให้เขาที่ เฮ้ยเฮ้ยไปเลยนะอย่ามาลักอาหารนะ
เด้อ ทางไหนทางนั้นบ่ เออเดี๋ยว ไป เสาไป เสาไปก่อน เสาพุ่นหรือเสาพี่ เออใครในเสา บ่สูงหลายคนใด พอได้เชื่อมเล็กถึง
เอาไว้เจหันเด็กคนอีกรอบนึง ไปทำสิเฮ็ดลวก
ทางนั้นไว้ไปได้ก็ไว้บ่ ไปทางไหนเตา ขึ้นก่อนเนาะ
เขาสิเมิดก่อนรถทรายมาบ่ตา
โอ้ย ไปตกงานเฮา
โอ้ รถแมคโครตกงานแล้วบัดนี้
มันสิแล้วบ่ล่ะชาวบ้านนะ มันสิได้ตกงาน โอ้ย เห็นงานกับคุณตานี่ย่านได้ตกงานพี่น้องเอ้ย ย่านได้ตกงานดอก
ไป
ย่านแต่เอเล่ก่อนละ เอเล่ก่อนตกงานนี่
ตัดเสาต่อพี่น้องเอ้ย เสานี่ก็กว่าที่ได้แต่ละเสาก็พักเบรกซะก่อน ได้เสาหนึ่งพักซะก่อน แดดมันฮ้อนบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย รถตัดเสา
นี่รถทรายมาแล้ว ตาหนูบอกแล้วบ่เชื่อหนู เอาตะอ้วนมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวหาก่อนนิดนิด เดี๋ยวหารถเข้ามานี่
นี่บ่ฮึ
เคลียร์ทางรถก่อน รถทรายมาแล้ว
ถอยมานี่บ่
บ่ บ่ มาพี่ละ เอาทางเก่าพี่
สวัสดีทุกท่าน โอ้ ข่าวดี เดี๋ยวเอานั่งร้านหนีก่อน
มาร้านนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวเอาซาเล้งหนีนำ
ผู้ใดได้สั่งเหล็กเนาะ เอาเหล็กมานำ จักแล้วจักผู้ใดสั่ง
ไป ยกขึ้นไปพุ่นก่อนก็ได้เนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ